ครับก็สวัสดียามเช้ารับอรุณวันใหม่นะครับ เพื่อนๆ ทางช่องจังโก้ออนทัวร์นะครับ ก็วันนี้มานำเสนอเรื่องราวดีๆ เป็นความรักความผูกพันนะครับสำหรับ ไก่ กับ ลูกน้อยนะครับไก่แจ้กับลูกน้อย ซึ่งไก่ตัวนี้ชื่อเจ้าสอนเพชรนะครับไก่ตัวผู้ เป็นไก่ตัวผู้ ซึ่งเลี้ยงลูกสิบสี่ตัวนะครับ เลี้ยงลูกสิบสี่ตัว ซึ่งลูกนั้น แม่ได้ ทิ้ง เพราะว่าต้องไป สร้างรังไข่ แล้วก็ไข่ใหม่กกไข่อยู่นะครับตอนนี้ เจ้าสอนเพชรเลี้ยง มา พร้อมกับแม่ ของไก่ทั้งสิบสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นความรัก พ่อลูกนะครับ ความรักของไก่ ก็ดูธรรมชาตินะครับไก่ตัวเมียนั้น ก็เป็นธรรมชาติถึงเวลาก็จะไป นะครับ ไปไข่ใหม่แล้วก็ ไปกกไข่นะครับเป็นธรรมชาติของตัวเมีย ครับนี่นะครับแม่เขานะครับแม่ทั้ง ลูกทั้งสิบสี่ ชื่อนางสดศรีนะครับชื่อนางสดศรี ตอนนี้ก็มากกไข่แล้วนะครับมากกไข่แล้ว ลูก คอก ที่กำลัง เจ้า ตัวลูกที่เจ้าสอนเพชรเลี้ยงอยู่นะครับสิบสี่ตัวนะครับในคอก ก่อนนั้นนะครับ นางสดศรี มี ลูก ทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับคอกก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าไข่ที่เขากกอยู่นั้น จะกี่ ใบนะครับ หก สิบ โอ้นะครับท่านผู้ชม ลูกไข่ คอกนี้ก็สิบสี่ตัวเหมือนกันนะครับ ไข่ก็สิบสี่ใบเหมือนกัน นะครับ คอกที่เจ้าสอนเพชรเลี้ยงอยู่นั้นก็สิบสี่ตัวนะครับลูกสิบสี่ตัว คอกนั้นเกิดวันที่สิบสี่ซะด้วยนะครับเอาลงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เกิดนะครับเอาลง เอาลงวันที่สิบสี่นะครับ นางสดศรีนะครับนางสดศรี ครับก็ เป็นการนำเสนอนะครับ เรื่องราวความรักความผูกพัน พ่อลูก เป็นเรื่องราวของไก่ ความผูกพันความรักระหว่างไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ตัวผู้กับ ลูกๆ ซึ่ง แรกๆเลยก็คือเลี้ยง มาพร้อมกันนะครับกับ ตัวแม่นะครับไก่ตัวเมีย ไก่แม่เขานะครับ เลี้ยงมาพร้อมกันและคราวนี้แม่ ก็ไปฟักไข่นะครับฟักไข่ คอกนี้ก็สิบสี่ นะครับ คอกที่มันฟักอยู่นั้นไข่ก็สิบสี่ใบนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตาม รับชม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ